ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในวันที่100ในแมป SCP 3008 ขั้นแรกนะทุกคนเราก็ต้องสร้างบ้านกันก่อนเลย เดี๋ยวเราขอเวลาสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นแบบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนเลย อันนี้คือยังไม่ทันได้ใส่เฟอร์นิเจอร์นะทุกคน เพราะว่า เรา มันอาจจะนานไปหน่อยก็เลยแบบพามาดูอันนี้ก่อนเนาะ นี่เลยข้างในก็จะเป็นแบบเล็กๆ พูดง่ายๆคือมันไม่ใช่บ้านอะทุกคน มันคือกระต๊อบอะทุก
คือทุกคนเราลืมถ่าย ชั้นสองอะทุกคนไม่เป็นไรนะก็คือ ดูตอนที่สร้างเสร็จกันเลยนะทุกคนคือเราลืมถ่ายจริงๆ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็วางเฟอร์นิเจอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอาจจะเล็กๆหน่อยนะ นี่เลยชั้นล่างเราก็จะทำเป็นแบบห้องสำหรับนั่งดูทีวีอย่างเดียวเนาะ ส่วนชั้นบนเนี่ยโอ้ยติด ขึ้นใหม่กันแป๊บหนึ่ง โอเคนี่นะชั้นบนก็จะมีแบบโต๊ะคอมแล้วก็มีแค่เตียงนอนเนาะ
Wow.
เพราะว่ามันคือกระท่อมนั่นเองทุกคนมันไม่ใช่บ้านนะ โอเคเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันตอนนี้ก็คือแบบ มืดมากเป็นคืนที่103ด้วยก็ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลย นี่เลยข้างๆบ้าน นี่ข้างหลังมันก็จะมืดๆหน่อยนะเราไม่ได้ติดไฟ โอ๊ยอะไรวิ่งมาน่ะโอ๊ยตายแล้วเข้าบ้านก่อนทุกคนแป๊บนึง โอ้เมื่อกี้อะไรไม่รู้อ่ะทุกคน เห็นแต่ขาไวๆเรามองไม่ทันไปกินอาหารกันแป๊บนึง โอเคออกไปดูใหม่ก่อนว่ามันคืออะไร ไม่เห็นแล้วนะ เฮ้หรือว่าไปแล้วน่าจะไปแล้วแหละ นี่นะทุกคนข้างหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ๊ยอะไรว้ามันมาแล้วมันมาแล้วว้า เข้าบ้านไม่ได้โอเคเข้าได้แล้วโอ้เลือดเยอะลดเยอะมากเลยอ่ะ อ้าวตายแล้วไม่สามารถฮิวเลือดได้ โอ้สงสัยต้องแบบ คงต้องพึ่งอาหารแล้วแหละคงต้องกินอาหารไปเยอะๆให้เลือดมันขึ้น กินอาหารกันแป๊บหนึ่งนะทุกคน อาหารบั๊ก อาหารบั๊กติดมือ โอ้ my gosh แล้วเลือดก็คือแบบน้อยมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปนอนกันก่อนนะทุกคน รอพรุ่งนี้เช้าแล้วเราออกไปข้างนอกกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วเช้า ที่สดใสหรือไม่สดใสก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเปิดทีวีกันแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันว่าเป็นยังไงบ้าง ว่ามี SCP อยู่รอบบ้านเราไหม นี่นะ ตอนนี้เราก็ตามดูอยู่ ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะทุกคน หรือว่า SCP น่าจะไปกันหมดแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไป โอ้หน้าบ้าน ก็คือแบบ ไม่ได้อะมัน สวยหรือไม่สวยก็ไม่รู้ มันดูแบบบางทีก็สวย บางทีก็ไม่สวยอะทุกคน เฮ้ย ถึงคืนที่110แล้วทุกคน เป็น วันแดงเดือดด้วย แล้วก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมาหน้าบ้านเราเต็มเลยดูดิ มีแบบมาแออัดกันจนล้มอ่ะทุกคน โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิมาโดดด้วยมากระโดด
ขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อย
ไม่ฉันไม่ให้แกเข้ามาหรอก แกไม่ใช่แขกที่ได้ ฉันไม่ได้เชิญแกเข้ามา แกออกไปเลยนะ โอ้โอ้ทุกคนเจ็บมากเลยอ่ะ มันเจ็บมากๆเลย นี่ แกทำฉัน ฉันทำแกคืนบ้าง แกจะได้รู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน แกอ้าวไอ้ทุกคน โอ้เลือดเอา โอ้ยมันกินเลือดไม่ได้อะทุกคน Dead one ตายแล้วได้คืนมาแดงเดือดอ้ายโดน SCP ลุมด้วย โอเคทุกคน ถ้าว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ตอนนี้เราคงต้องไปแล้วทุกคน เจอกันคลิปหน้านะทุกคน